สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ คลิปนี้มารีวิว กล่องหลังเนี่ย เป็นปี๊บ ผมเพิ่งไปซื้อมาจาก สามร้อยยี่สิบ สำเพ็งนะครับ ตรงสาขาราชพฤกษ์ แบรนด์ที่เขาเอาเข้ามาขายนะครับ ชื่อว่า Angry Rino นะ รับประกัน รู้สึกว่าตลอดอายุการใช้งานนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือประเภทแบบว่า รับประกันการผลิตนะ ก็คือถ้าแบบสมมุติพวก rivet ที่เขายิงมันมันหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเปลี่ยนให้ใหม่ ในที่นี้ก็คือเหมือนซ่อมนะ ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดอุบัติอุบัติเหตุแตกหักอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะ จริงๆผมมีกล่องหลังก่อนหน้านี้นะ เป็นกล่องหลังของเดี๋ยวผมหยิบให้ดู บี เอ็ม Moto นี่ ตัวนี้ เพื่อนอาจจะเคยเห็นผมรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวนี้ขนาด ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ นี่ แปะสติ๊กเกอร์ไว้เรียบร้อยหมดนะ มี plate ตัวนี้มาด้วย ประมาณนั้นนะครับ แปะไว้อย่างสวยงามเลยอะ <laughs> นะครับสาเหตุที่ผมเปลี่ยนหรอ ผมอยากได้ใบใหญ่ขึ้นครับ ประเด็นคือ จริงๆเพื่อนบางคนบอกว่าไซส์ ห้าสิบห้า ลิตร บางคนยังบอกว่าใหญ่ไปเลยนะ บางคนไปติด สี่สิบห้า ลิตร ผมสายขน ห้าสิบห้า ลิตรจริงๆผมว่าขนาดกำลังดีนะ ก็คือถ้า ไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีหมวกกันน็อกที่จะต้องใส่สองใบอ่ะเขาไม่เป็นปัญหานะ แต่ว่าของผมคือมีภรรเมียไปด้วยในบางวัน เพราะฉะนั้น เอ่อ หมวกกันน็อกสองใบใส่ไม่ได้ครับ ขนาดผมเป็นหมวกเขาเรียกหมวกเจ็ตอ่ะใบหนึ่งเพราะว่าปกติถ้าวันธรรมดาผมใส่แต่หมวกเจ็ตหมวกเต็มใบไม่ได้ใส่ หรือว่า flip up ก็ไม่ได้ใส่ ยกเว้นขี่ฮาร์เลย์ข้างหลังอ่ะเออเนี่ยใส่ flip up นะครับ ก็ ต้องแบบเรียกว่าอะไรต้องเปิดหมวกของภรรยาอีกใบหนึ่งที่เป็นของ Shark นะครับ ตัว S Drag สอง ต้องถอดชินคางออก แล้วถึงจะใส่เข้าไปได้ในกล่อง ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ วันนี้ก็เลยแบบ อ่ะ หกสิบ ลิตรไปเลย เนี่ย อันนี้คือกล่อง หกสิบ ลิตรนะครับ จริงๆตอนแรกเนี่ย เคยคิดว่าจะเปลี่ยน หลายทีแล้ว แต่เมียบอกใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป พอดีวันนี้ไปเดินที่ร้าน สามร้อยยี่สิบ เอส พี นะครับ ตรงราชพฤกษ์ ก็เลยได้มาเทียบขนาดจริงๆ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่มันใส่หมวกกันน็อกได้สองใบก็คือมันจะขยับออกไปได้อีก คือมันออกแนวยาวอ่ะ ความสูงอาจจะไม่เท่าไหร่ ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่า เออ เอาก็ได้วะ แล้วที่สำคัญเลยนะ ผมบอกก่อนนะ สามพันสองร้อย บาท รูดบัตรเครดิตได้ไม่ชาร์จเงิน <laughs> บ้าไปอีกแล้ว ทำไมราคาถูกจัง คือ ไอ้แบรนด์เนี้ย Rhino Angry ไอ้ Angry Rino อะไรเนี่ย บอกก่อนนะครับว่าเป็นแบรนด์ที่เขาเอาเข้ามาทำตลาดเอง คือเขานำเข้ามาเอง นะครับ อ่า จริงๆเนี่ยผมเห็นรีวิวนี้จาก คุณจอห์นไรเดอร์มาแล้วนะ เขาไปรีวิวก่อนหน้านี้ที่ สามร้อยยี่สิบ เอส พี แล้วก็ไปดูเรื่องกล่อง ผมก็เลยเห็นนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามาเนี่ยเป็นสี นี่ เพจบนเป็นสีดำนะครับ เพจบนเป็นสีดำ หน้าตาแบบนี้ สวยไหม ผมว่าก็สวยดีนะ แค่ว่ามันไม่มีสติกเกอร์ติดอะไรมาเลย ก็จะดูเรียบๆอะนะ เดี๋ยวค่อยไปติดทีหลัง เดี๋ยวค่อยติดทีหลัง นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ให้มาด้วยนะ นิ่มๆ นิ่มกว่าของ บี เอ็ม Moto นะ ผมว่านะ นิ่มกว่านะครับ โดยรวมผมว่าถือว่าดีนะ เออ ใช้ได้เลยอะ่ะ ใช้ได้ นิ่มกว่า เพราะ บี เอ็ม Moto อะไรนั่นอะรู้สึกรู้สึกว่าจะแข็งกว่านี้นะครับ ส่วน จุดยึดอะไรเนี่ยผมว่า ไม่ต่างนะ มีระบบกุญแจล็อกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ liner ข้างในจะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมว่าอันนี้ดีนะ คือมันเป็นซิปของเดิมที่ผมใช้อ่ะ คือใส่ไว้ใช่ไหมแต่พอปิดฝาแล้วขี่อ่ะ เทกระจาดทุกครั้ง เออ อันนี้ผมว่าน่าจะดีเพราะมีซิป นะครับ liner ข้างในก็จะเป็นเหมือน flip flop ไม่ใช่ flip flop แต่นอนนี้ อันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบ ยึดธรรมดา นะครับ แต่ถ้าตรงนี้มี flip flop เขาแปะเทปกาว Velcro ไว้แล้วนะครับ ในเซ็ตเขาก็มี คู่มือการติดตั้ง จริงๆผมว่าไม่ต้องใช้หรอก รู้กันอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ให้ ชุดยึด อันนี้มาตรฐานนะ ชุดยึดนะครับ แล้วก็กุญแจสองดอก กุญแจสองดอกเป็นแบบแบน เป็นแบบแบน แล้วก็ข้างในสังเกตว่ามีเทปสำหรับเอาไว้ กันของกระจายอ่ะเออประมาณนั้น แต่ว่าใช้ไปสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวพวกนี้ยืด มันเป็นยางอ่ะยังไงก็ยืดอยู่แล้วนะครับ ระบบล็อกถือว่าปกติมาตรฐานนะครับ ส่วนเพลทยึดเนี่ยเหมือนมาตรฐานทั่วๆไป หน้าตาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ไปยึดบน ซี ที เออเอาแกะเพจยึดมาก่อน เวลาจะติดตั้งก็เอาออกมาก่อน แล้วก็ สไลด์เอาเพจยึดออกมา นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ผมว่าฐานเขาทำมาอลูมิเนียมค่อนข้างหนาเลยนะ ดูสิ ก็ถือว่าดีนะสำหรับตัวฐานเนี่ยมันควรจะต้องหนาครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันฉีก โดยรวมผมว่าดีนะ ใช้ได้เลย ถือว่าแจ๋วเลย เออ งาน สามพันสองร้อย อะไรจะถูกขนาดนั้น <laughs> เออ เดี๋ยวผมเทียบเพื่อนๆดูดีกว่าว่า ระหว่างตัวกล่อง หกสิบ ลิตรเนี่ย เผื่อบางคนไม่รู้ว่ามันจะใหญ่มากน้อยแค่ไหน ผมถ่ายคู่ให้ดูแล้วกัน มัน ยาวกว่านิดหน่อย ก็ยังอยู่ในระยะแฮนด์ของ ซี ที นะ แต่เพื่อนบางคนบอกว่าใหญ่ไป แต่ผมใส่ขนไง ผมก็เลยอ่ะยึดไปเลยแล้วกัน นะครับ ตรงนี้จะมีโลโก้ของตัว แรดแรดโกรธแรดโกรธ เป็นแบรนด์ของร้านเขาอะนะ เดี๋ยวเราไปติดที่ ซี ที แล้วมาดูกันดีกว่าเป็นยังไง สำหรับของผมนะ ผมจะติดตัวเขาเรียกตัว rack เสริม ให้มันยืดออกมา ถ้าเพื่อนตามจะรู้ว่าผมมาติด rack เสริมเพื่อให้มันยืดออกมา เพราะว่าส่วนหนึ่งคือคนซ้อนน่ะมันจะได้ไม่อึดอัด เพราะถ้าเราไม่ติดนะมันยึดเข้าตรงเนี้ยมันจะแบบคนซ้อนเข้ามานั่งเนี่ยเหลือพื้นที่นิดเดียวพิงหลังมันจะตั้งมากนะมันจะต้องเผื่อไปหน่อย ผมก็เลยเผื่อไว้ นะครับก็เลยยึดตัวนี้เข้าไปถามว่าแข็งแรงไหมผมใช้มาตั้งนานแล้วอะแบกของหนักมากเลย มันก็ยังไม่ค่อยแอ่นเลยนะตรงเนี้ยถ้าสังเกตดูถามว่ามันแอ่นบ้างไหมนิดเดียวนิดเดียวจริงๆถือว่าแข็งแรงใช้ได้นะครับเพื่อนคนไหนสนใจว่าผมซื้อจากไหนผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้หมดเลยในคำบรรยายนะครับ ในที่นี้คงต้องติดแหลกเข้าไปก่อน ติดถาดเนี่ยติดถาดวางแนวก่อนว่าจะติดตรงไหน เดี๋ยวค่อยมาเลื่อน นะครับแล้วก็ ใช้ตัวที่เขาแถมมาให้อ่ะอ่าถ้ามีเครื่องมือมันก็เร็ว มีเครื่องมือมันก็เร็วเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมยึดเข้าไปก่อนเดี๋ยวมาดูตอนที่ผมยึดเสร็จก่อนดีกว่านะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังมันไม่งั้นมานั่งดูแบบนี้มันเสียเวลานะประมาณนั้นเลยนะผมให้เพื่อนๆดูของเดิมของผมนะกล่องหลังเนี่ยผมจะเจอปัญหาอย่างหนึ่งเลยคือ ผมใส่ไม่ได้นะ เนื่องจากว่าแฟนผมใช้อันนี้ S-Drag เป็น S-Drag ของ Shark ของเดิมผมจะกลายเป็นว่าผมจะต้องแบบถอดตัว chin bar ตัวนี้ออกเพราะตัวนี้มันเป็นหมวกที่เขาเรียกว่า modular นะถอด chin คางตรงนี้ออกได้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็น Open Face นะครับ ผมก็จะต้องถอดออกแล้วก็ต้องทุกทีก็ต้องวางแบบนี้ แล้วก็ผมจะมีอีกใบหนึ่งเป็นใบหมวกทรงเจ็ต ผมเคยรีวิวเพื่อนๆดูไปแล้วหมวกซุด นะครับหมวกซุดเป็นเจ็ต มี sun visor อยู่ตรงนี้ ของเดิมเนี่ยผมต้องถอดไอตัว chin bar ออกแล้วผมก็ต้องแบบ ปิดม่านนี้ออกมาใช่ไหมแล้วผมก็ต้องเสียบเข้าไปแบบนี้ แต่เวลานี้มันไม่จำเป็นแล้วไงใส่เข้าไปเต็มๆเลยเห็นนะเนี่ยคาร์บอนสองใบฮะเจ๋งไง แต่ว่า เร็วๆนี้ผมก็เลยว่างั้นผมเอาอะไรที่ผมเคยมีแต่เดิมเนี่ย Concept X จริงๆได้ ชาอาได้ตัว Duke Duke สองมาเป็นหมวก flip up มาแล้วเนี่ย ก็เลยใบนี้ว่าจะขายแต่ขายไม่ได้สักทีก็เลยเออเก็บไปใช้เองก็ได้วะ คือขายแล้วราคาตกเยอะมากอะซื้อมาหมื่นกว่าบาทหมื่นหมื่นเจ็ดอะ ปล่อยเก้าพันยังขายไม่ออกอะคิดดูแล้วกัน มามาพร้อมกับตัวนี้ด้วยนะชิวผมเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยเป็นสี smoke เนี่ย เต็มใบใส่ได้ไหม โอ้โหสบายแจ๋ว งานนี้ไม่ต้องมานั่งแบบ จำกัดจำเขี่ยแล้วเนี่ยถือว่าโอเคเลย นะครับเนี่ยปิดฝามาล็อก เสร็จเรียบร้อย สวยๆนะแล้วตรงนี้ก็ยึดของวางของได้แล้วพอมันเป็นพ่นสีดำอันนี้ผมว่าดีตรงที่ว่าเวลาเราวางของแล้วไม่ต้องมานั่งระวังว่ามันจะแบบเป็นรอยของอลูมิเนียมอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นสีดำเคลือบมาแล้ว นะครับ ก็หูยึดถือว่าแข็งแรงดีนะ ตรงนี้เขายิง rivet มาแต่ไอตัวนี้มันถูกยึดด้วยน็อต ตัวนี้ถูกยึดด้วยน็อต เพราะฉะนั้นเวลาขี่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะหลุดไหมอาจจะต้องมา หยอดพวกล็อกท้ายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบคืออันนี้ เนี่ยมันใส่ของอะไรลงไปได้แล้วมันไม่ร่วงแน่เวลาเราขี่ เพราะไม่งั้นทุกทีนะร่วงกระจายบอกเลย เนี่ยมีซิปให้สองช่องตรงนี้ช่องหนึ่ง แล้วก็อันนี้แบบว่าไม่มีซิปใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็มีตัวรัด เผื่อจะรัดของรัดอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ ได้อยู่นะ เนี่ยแล้วมันแบบเหลือๆใส่มีช่องว่างให้เก็บนู่นนี่นั่นได้อีก ผมว่าสบายเลย แล้วก็ liner ตัวนี้มันเป็น flip flop เนี่ย ตัวนี้เป็น flip flop ได้ยินเสียงไหม ถอดออกมาได้นะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า ถอดไปทำความสะอาดได้ครับ อันนี้ผมว่าเหลือๆแล้วตอนนี้ สบายๆแล้ว สมมติถ้าผมวางอย่างนี้ล่ะ ผมวางเงี้ย โอ้โห สบายอ่ะสมมุติวางแบบมองหมวกเจ็ตด้วยอ่ะหมวกเจ็ตเอาหมวกเจ็ตวาง ได้ไหมมันก็น่าจะได้แหละเพราะเขาบอกหมวกเต็มใบใส่ได้สองใบ อืมไม่ได้ เพราะผมมีติดอันนี้มันยื่นออกมา ติดกล้อง แต่ถ้าวางคว่ำอย่างเงี้ยได้ ซึ่งถ้าผมมองแล้วเนี่ย ถ้าหมวกเต็มใบสองใบใส่ได้ไหม ใส่ได้นะ แต่ว่าถ้ามีการใส่พวกอุปกรณ์ส่วนควบอื่นอาจจะไม่ได้ ต้องวางแบบนี้ อย่างเงี้ยได้ ถ้าสองใบเหลือๆอยู่แล้ว เต็มใบก็ยังได้นะครับ แต่ถ้าเป็นหมวกที่แบบมี aero มีปีกเยอะๆอาจจะไม่ได้นะหกสิบลิตร เพราะว่า aero ตัวปีกมันยื่นขึ้นมาเยอะนะครับ ทีนี้ถามว่าทรงมันใหญ่กว่าเดิมเยอะแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูดีกว่า มันก็ประมาณหนึ่งนะ ถ้าถามผมมันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะ แต่ถามว่าใหญ่กว่าเดิมไหมใหญ่ครับ ใหญ่กว่าเดิม แต่ว่าใหญ่กว่าแฮนด์ไหมคำตอบผมคือไม่ครับ ไม่ได้ใหญ่กว่าแฮนด์ เห็นไหมถ้าเทียบจาก ตัวรถเนี่ย ก็ยังอยู่ในพิสัยของแฮนด์ที่ขี่ ไม่โดนครับ เพียงแต่ว่าตอนที่เราอาจจะเลี้ยวเบี่ยงโค้งอะไรเงี้ยในที่แคบๆต้องหันมาเหลือบๆนิดนึง เพราะมันกว้างกว่าเดิมประมาณ ประมาณห้าเซน นะ แต่โดยรวมผมว่ามันโอเคเลย เนี่ยให้ดูมุม เห็นไหม ได้อยู่นะ ดีเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวหาติ๊กเกอร์มาติด <laughs> มัน plain ๆไปหน่อย เนี่ยดูด้านข้าง ใหญ่ไหมก็ใหญ่แหละ ถ้าถามผม แต่ว่ามันจุของเยอะไง อ่าอาจจะแบบถ้าใส่ของเยอะมากอาจจะหน้าลอยๆหน่อยนะ ซี ที อ่ะเป็นธรรมชาติของมัน นี่ไม่ทันไรนะ รถผมตอนนี้เริ่มเหมือนกับตัว เฟืองดันโซ่อะเริ่มสึกแล้วนะ เสียงดังเวลาเบิ้ลรอบคอกเลือบรอบเครื่องเยอะๆเอออะไรวะ งงจริงเลย รถตั้งแบบ เก้าหมื่นอ่ะ นี่แต่งไปก็แสนกว่าแล้วเนี่ย ยังวิ่งแค่หมื่นหกพันโลก็มีอาการ <laughs> ไว้ต้องไปเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็มาให้เพื่อนๆดู ถือว่าโอเคเลยนี่ ใช้ได้นะครับ ตัวกุญแจล็อกก็อย่างที่เห็นอยู่แล้ว ธรรมดาทั่วๆไป นะครับ ไขล็อกธรรมดา เนี่ย กุญแจหน้าตาแบบนี้ ไขเพื่อล็อก ปึ๊บ ล็อกเสร็จก็กดไม่ได้ละ แล้วก็อันนี้ไข ปุ๊บ ได้แล้วอ่านะ แต่ว่าผมมี concern นิดนึงนะคือตรงนี้มันจะไม่มีเขาเรียกเป็นสลิงสำหรับคล้องไว้เพื่อรั้งไว้ในเวลาที่เราเปิดแล้วดันไปแรงๆเนี่ยโอกาสที่พลาสติกตัวนี้พอเก่าแล้วอ่ะมันจะหักเนี่ยมีสูงนะ ถ้าถามผมก็เวลาเปิดก็ระมัดระวังกันนิดนึงไม่งั้นก็อาจจะต้องทำเป็นลักษณะของ สลิงเอามายึดช่วยจับสักเส้นหนึ่งเพื่อให้เป็นตัวค้ำเวลาเราเปิดไม่ต้องมารับน้ำหนักที่ตัวพลาสติกตัวนี้ตัวเดียวเดี๋ยวมันหักเรื่องของเรื่องผมว่า เดี๋ยวอาจจะทำน่าจะนะ อาจจะหาที่ยึดสักมุมหนึ่ง ลองดูก่อนว่าจะยึดตรงไหนดี ก็วันนี้ประมาณนี้ครับฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ว่าซื้อจากไหนนะประมาณนี้เลย วันนี้ก็เหมือนเดิมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการติดคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ